หว่างยานี่เจ้าขี่รถนำข่อยมาแต่ไส
ขี่มาแต่บ้านกะโลง
ขี่มาแต่บ้านกะโลงบ่ บาดนี้ข่อยนี่สิได้ขอเงินค่ารถนำเจ้าได้บาดนี้ ข่อยสิขอเงินค่าน้ำมันรถนำเจ้าได้ เอ้า บัดนี้ มาให้ข่อยขอแน่ บัดนี้ข่อยขอเงินค่าน้ำมันรถ เท่าไหร่ อิหยัง 5,000 มันสิได้เท่าไหร่ 5,000
กะไล่หั่นแหละลูกเอ้ย
เจ้าให้ข่อยเบิดตัว 5,000 นี่บ่
เออ
โอ้ย ให้อีกเป็นหยัง
บ่ลูก บ่ได้เด้อเฮ้ย
บ่ได้บ่
เอามาลูก ข่อยขอจะได้ไปหา
เอ้า เจ้าให้ข่อยไป 5,000 ขอข่อยไป 50 เบิ่งเลขท้ายก่อนพี่น้อง เลขท้ายหยังนี่ 424 424 เนาะ ตัวนี้เจ้าให้ข่อยแม่นบ่
เออ
ค่ารถแม่นบ่ แล้วเจ้าขอข่อยคืนอีกเท่าไหร่
ขอไป 50
ขอข่อยคืนอีกไป 50
เออ
สรุปแล้วข่อยหลุบบ่หรือเจ้าหลุบนี่
บ่นะ ข่อยบ่นะ มีแต่ข่อยนั่นละหลุบ
จะได้เจ้าว่าเจ้าหลุบ เอ้า
ข่อยหลุบเด้อเฮ้ย
โอ้ เจ้าได้ให้ข่อยคืน 5,000 เนาะ
เออ
บ่แม่นข่อยบ่หลุบ
บ่
ข่อยหั้นได้กำไรเนาะ โอ้ เจ้าหลุบ โอ้ สรุปแล้วเอาไป 50 แม่นบ่
เออ